ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะ วันนี้ฮะหมากับพี่ล็อกเป็นผู้โชคดีกิน chocolate แล้วได้ตั๋วทองคำไปเที่ยวโรงงาน chocolate ของพี่ชาย willy wonga ว้าวเขาว่ากันว่าที่เนี่ยเป็นโรงงานสร้าง chocolate ที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะฮะแถมมันมีผู้คนบอกว่ามันมีปริศนาอยู่ในโรงงานนี้มากมายมีคนเคยได้ยินด้วยว่าคนถูกจับไปทำเป็น chocolate ที่นี่ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง Let's go โอ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยลูกกระจอก husky วันนี้ฉันตื่นเต้นเป็นจำนวนมาก
ใช่แล้ววันนี้เป็นวันที่เราจะได้ไปทัวร์โรงงาน chocolate ของ willy wonga
เฮ้ยฉันจะเตรียมกิน chocolate ให้ฟันผุไปเลย
หลังจากเกลือมานานในที่สุดเราก็ได้ตั๋วทองแห่งความโชคดีพี่ล็อก
ใช่แล้ว husky จัดไปเลยลุยกันเลย
นั่นไงรถสบัสมารับแล้วพี่ล็อกเร็วเข้าเรากำลังจะตกรถใน3 2 ว้าว
บอก <laughs> ต้องรอรถเมล์คันใหม่
ว้าวพี่ล็อกนี่ไงรถบัสมาแล้วหมานั่งนา
มีปัญหานิดหนึ่ง husky รถบัสไม่มีคนขับ
มันเป็นรถอัจฉริยะแบบเทสลาไงพี่ล็อก
มีระบบอัตโนมัติเงี้ยเหรอ
ว้าวเราเลือกได้ด้วยว่าเราอยากเป็นอะไรหมาอยากเป็น internet kid
เจ้าก็อยากเป็น internet kid
ว้าวเสียตังค์พี่เหรอ
นี่เขาได้ตั๋วทองคำกันมาหมดเลยเหรอ husky ไหนบอกว่ามันหายากมากไงล่ะ
ก็จากเด็กเป็นล้านคนมีแค่12คนที่ได้มาไงพี่เหรอ
สุดยอดไปเลย
ดูกลุ่มพวกเราสิมีตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์ไซตามะนูบหน้าเด๋อแล้วก็หุ่นยนต์แมว
<laughs> เฮ้ยพี่วินมอเตอร์ไซค์เป็นเด็กใจร้าย husky
โถพี่ชายวินมอเตอร์ไซค์เป็นคนไม่ดีเหรอ
พวกเราตื่นเต้นกันเป็นจำนวนมากเลยที่จะได้พบกับคุณ willy wonga ว้า
โอ้
<laughs>
พี่เหมียวคนนี้เป็นเน็ตไอดอล
เมียวคีฮุนเป็นเน็ตไอดอล husky เขาจะไปถ่ายคลิปลง TikTok แน่เลยฉันว่า
สุดยอดไปเลยอะ
เราเข้าไปข้างในโรงงานกันเลยดีไหม
เอาพี่ล็อกเพื่อนออกไปเป็นจำนวนมา
ออกทำไมอ่ะอ๋ออยู่ว่าแบบไม่ได้เป็นบทที่ตัวเองต้องการแล้วออกเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ว้าวพี่ล็อกหนทางสู่โรงงานทำไมน่ากลัวเงี้ย
แล้วทำไมรถเขาไม่เข้าไปส่งข้างในวะเขามา drop เราข้างนอกทำไมเนี่ย
พี่ล็อกหมาหนาว
ไอ้ husky นี่มันบ้านเกิดแกไม่ใช่เหรอได้ข่าวเกิดกลางหิมะ
หมาเป็นหมาฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทยจนชินอากาศร้อนแล้ว นี่ไงโรงงานว้าว
สุดยอดไปเลยโรงงานยิ่งใหญ่ไพศาล
นั่นไงพี่ชาย willy wonga
สวัสดีเด็กๆนี่คือโรงงานของผมเองนะครับโรงงาน chocolate ที่ยิ่งใหญ่สุดในจักรวาล
ว้าวโอ้เขาไปเซลฟี่แล้วพี่เหรอ
<laughs> TikToker ไปแล้วเอาล่ะเด็กๆทุกคนมาที่นี่เนี่ยเพราะได้รับตั๋วทองคำของผมใช่ไหมล่ะ
ใช่อ่ะ
ใครตื่นเต้นบ้างวันนี้
ผมตื่นเต้น
งั้นเข้าไปข้างในโรงงานของผมกันเลยดีไหมครับ
ได้เลยอ่ะ
อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับจะได้ปลอดภัยจากโควิด
แล้วอุ้งตีนต้องล้างไหมอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลำธาร chocolate
ว้าว
โอ้ที่นี่ดูเจ๋งไปเลยนะเนี่ยหมาง้อ
ไปสำรวจกันดีกว่ามาขอเดินเล่นเนาะ
เชิญเลยครับเด็กๆเอ้ย husky มีไอตัว
ว้าวบ่อ chocolate พี่เหรอ
ไอตัวจิ๋วๆนี่ตัวอะไรวะ
หมาก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครตัวเล็กกระจิตเดียว
เขาจะอุมป้าลุมป้า husky อะไรลุงลุงป้าป้านะ
ลุงป้านาอาเลย
<laughs> นี่ไงมีชื่อด้วยอุมป้าลุมป้าเอาล่ะก่อนอื่นเลยนะครับเรามาเล่นมินิเกมกันเล็กน้อยเกมนี้ชื่อว่าเก็บลูกอม
ลูกอมมันนี่เหรอ
ใครที่เก็บลูกอมได้น้อยที่สุดจะต้องกลับบ้านไปในวันนี้
โอ้โน เราต้องแข่งกันเก็บลูกอมพี่เหรอ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับเริ่มเลย
นินเนี่ยหมาได้แล้ว1 อัน 2 อัน
เจ๊กึกเจ๊เกยเจ๊เกยเจ๊กึก
3
เอ้ยทำไมเร็วจังวะไอ้ husky
4มาเก่ง
ไอ้ husky รอด้วยอย่าเพิ่งเก็บไปหมดดิวะ
5
โอ้โห5แล้วเหรอ
6
โอ้โนมัน6กันเหรอ
7 8 อันแล้ว
เฮ้ยโอ้โหทำไมมันเร็วจังไอ้คุณวิลลี่อะไรวิลลี่วงกบปะวะ husky มันชื่ออะไรลืมไปแล้ว
willy wonga
คุณวิลลี่วงกบไอ้ husky มันเก็บไวเกินน่ะ
ไม่ได้เก่าอะไรพี่
โอ้ no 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 อันนั้นต้องไปของฉัน no no อย่าพี่ชายอย่าพี่ชายพี่ชาย no
ลูกพี่อยู่บนนี้1 อันเร็วเข้าเข้ามาเร็วเข้า
โอ้ no
ใครจะเป็นคนที่เก็บได้น้อยสุดแล้วต้องกลับบ้าน
คนที่ชนะนั่นก็คือ
น้องเหมียวคนนั้นเหมียวเน็ตไอดอล
และคนที่เก็บได้น้อยที่สุดก็คือ คุณมอคอม12228ขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าหนูจะต้องกลับบ้านไปก่อนตกรอบนั่นเอง
โถเพื่อนที่น่าสงสาร
โถถังพี่ใจมอคอมอ้าว
เอาเขาล่องหนพี่แล้ว
อ้าว
เขาโดนเปลี่ยนให้เป็น chocolate ด้วย
เอาละครับสำหรับเกมต่อไปนั้นเราจะไปกันต่อเลย
Let's go จอยนี่มันอะไรอ่ะ
ว้าว husky เรากำลังนั่งเรือไวกิ้ง
เราจะนั่งเรือไปไหนอ่ะ
ผมจะบอกให้เลยว่ารางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือการเซอร์ไพรส์ยังไงล่ะครับ
เซอร์ไพรส์อะไร
ผมบอกไม่ได้ล่ะครับทุกคนจะต้องรอแล้วก็เห็นด้วยลูกตาลูกตูดของตัวเองยังไงล่ะ <laughs> แล้วก็อย่าเป็นคนที่หยาบคายนะครับเด็กๆมันไม่ดีนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าคบหาเอาซะเลยเป็นเด็กต้องสุภาพรู้ไหมครับ
รับทราบอ่ะ
เอาละครับเราใกล้จะถึงกันแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวให้พร้อมกันได้แล้ว
ว้าวนั่นไง ว้าวนี่มันห้องอะไรกันนะมีนักวิทยาศาสตร์หัวฟูด้วยพี่เหรอ
เหมือนโดนไฟช็อตไปเลย
สวัสดีครับมิสเตอร์ willy wonga นะครับการทดลองของเราเนี่ยพร้อมแล้ว
เยี่ยมไปเลยเด็กๆทุกคนก็มากันครบแล้ว ก็หมายความว่าไงวะทดลองอะไรวะ husky ไม่ต้องห่วงนะทุกคนมันจะต้องปลอดภัยแน่นอนทุกคนเคี้ยวหมากฝรั่งกันใช่ไหม
ใช่อะแต่หมาเคี้ยวแล้วก็กลืนแล้วก็ติดคอต้องไปหาหมอ
เอาละผมให้ทุกคนทำหมากฝรั่งกันวันนี้เราจะทำหมากฝรั่งที่สุดยอด Amazing ที่สุดในโลกในจักรวาลนี้ไปเลย
ว้าวสุดยอดไปเลยอะ
เอาละครับเรายังมีขั้นตอนที่ยังติดอยู่อีกสักขั้นตอน2ขั้นตอนนะครับ
วันนี้เราจะมาทำหมากฝรั่งด้วยกันนะทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ว้าวนี่มันอะไรอะการทดลองมีหลอดทดลองเต็มไปหมด
โอเคเราจะให้คะแนนทุกคนนะครับห้ามได้ต่ำกว่า 50% ไม่งั้นจะตกรอบเหมือนเดิมเลยเอาละพร้อมหรือยังเริ่มกันเลย
Yes sir
อย่างแรกเลยรสชาติหมากฝรั่งอันไหนที่มันแจ๋วที่สุด
สตรอเบอรี่ไงหมาชอบ
เฮ้ยฉันชอบบลูเบอร์รี่ว่ะ
เจ๊หมาตอบถูก
เลือกได้ดีครับทุกคนรสไหนก็อร่อยเหมือนกันเอาละคราวนี้อยากให้มันหวานสักเท่าไหร่ดี
เอาหวานมากๆ
นี่ไปเลยหวานสุดหลอดไปเลย husky หวานสุดหลอดสุดปอดไปเลย
เอาแค่หายก็พอไม่ต้องเดี๋ยวเบาหวานขึ้นอ่ะ
เป็นยังไงสิ husky
เขาก็ดูชอบรสที่หมาเลือกนะพี่หรอก
เอาล่ะต่อไปแบรนด์ไหนที่เป็นแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับหมากฝรั่ง
ไทรเดนหรือเปล่าหมามั่วพี่หรอก
ลิกลี่ป่าวะฉันก็มั่วว้าว
เบ ลผิดอ่ะ
ลิกลี่จริงด้วย
แล้วแบรนด์ chocolate ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือแบรนด์อะไร
ของคุณ willy wonga ไงอ่ะ
เอาไปเลยคุณวงกบฉันรู้ว่าต้องเป็นของคุณวิลลี่วงกบแน่นอน
ก็เรามาโรงงานเขาเราก็ต้องตอบเขาสิเย้
เขาก็บ้ายอจะได้ในเนี่ย husky
จริงๆแล้วบริษัทมานะครับเป็นบริษัท chocolate ที่ใหญ่สุดแต่รู้ไปก็เท่านั้นเราต้องตอบเอาใจคุณ willy wonga ไว้ก่อน
ข้อต่อไปอะไรไม่ใช่พื้นฐานของการทำหมากฝรั่ง
เจลาตินหรือเปล่าพี่ล็อกมันเป็นของที่อยู่ในเยลลี่อะ
ฉันมั่วตามแกแล้วกัน
ถูกต้องนะครับเจลาตินเนี่ยไม่ค่อยจะใส่ในหมากฝรั่งกันหรอก
ว้าวตอบถูกด้วย husky IQ 800 ล้าน
ต่อไปหมากฝรั่งที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยถูกขายในราคาเท่าไหร่
ใครจะไปรู้วะไอ้โจ
14,000แล้วกันพี่ล็อกหมาเวิร์บทูเดา
วอทูดาวตามแกอาจฉันเชื่อสัญชาตญาณของแก
ถูกต้องนะครับถูกขายเป็นราคา 14,000
ว้าวถูกเฉยพี่ล็อกทำไมมันแพงงั้นน่ะ
นั่นดิ husky ทำไมมันต้องแพงขนาดนั้นวะ
เพราะว่าบริตนี่สเปียร์เป็นคนเคี้ยวมันนั่นเอง
แล้วถ้าหมากฝรั่งที่ husky เคี้ยวจะราคาเหลือเท่าไหร่
ไม่มีใครซื้อแน่นอน
ข้อต่อไปตั้งใจให้ดีๆนะครับข้อนี้ยากเรากำลังทำมันฝรั่งที่จุดๆๆที่สุดในโลก
Amazing ไงพี่ชายนักวิทยาศาสตร์เพิ่งบอกเราเมื่อกี้
ฉันจำได้ husky
มาเชื่อมั่นมันต้องเป็น Amazing แน่นอนหมาจำได้
ถูกต้องนะครับ Amazing นี่เองเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เจ
เราจะทำหมากฝรั่งที่แสดงแก้วที่สุดในจักรวาลไปเลยเอาล่ะข้อสุดท้ายคราวนี้อะไรมีค่ามากกว่ากันระหว่าง chocolate กับหมากฝรั่ง
chocolate แน่นอนหมาชอบ chocolate
เฮ้ยมันต้อง chocolate อยู่แล้วเพราะนี่มันโรงงาน chocolate
ถูกต้องนะครับยังไงก็ตาม chocolate ก็เจ๋งกว่าหมากฝรั่งแน่นอนเพราะผมเปิดโรงงาน chocolate
เจเราตอบถูกอีกแล้วไม่ลองมาตอบผิดข้อเดียวเองรวมคะแนน
ว้าว husky
ลูกไม่ได้100 คะแนนได้ไงโอ้โหเพื่อนอีก2 คนเกือบไปแล้วนะ
ฉันมั่วยังไงให้ได้เต็มร้อยวะเนี่ย husky ทำไมตอนฉันสอบสมัยเด็กมันไม่มั่วได้ถูกกันแบบนี้บ้างวะ
นั่นสิ
เยี่ยมไปเลยนะครับทุกคนพร้อมสำหรับด่านต่อไปหรือยัง
พร้อมแล้วอ่ะ
วิลลี่วงกบลืมจ่ายค่าไฟป่าวะเนี่ย husky
ทำไมมันมืดตื้อๆเงี้ย
ใจเย็นนะเด็กๆเดี๋ยวผมเปิดไฟให้เองไฟมานี่ระบบสั่งด้วยเสียงแบบ Google
ว้าวหล่อเท่นี่มันคืออะไร
นี่คือที่คัดถั่วของเรานะครับทุกคนจะมีกระรอกน้อยมาคอยคัดคุณภาพของถั่วเม็ดที่ไม่ผ่าน QC จะตกมาในหลุมดำตรงกลาง
ว้าวตรงนี้มีหลุมดำจริงด้วย
และนี่ก็คือกระรอกน้อยที่ผมเลี้ยงไว้นั่นเอง
ว้าวน้องกระรอกหน้าตาน่ารัก
น่ารักกว่า husky อีกอะ
เฮ้ยหมาน่ารักกว่าดูหางหมาปุกปุยกว่ามาตั้งเยอะ
พวกเขาต้องการที่จะดูว่าพวกเด็กอย่างพวกเจ้าเนี่ยคู่ควรไหม
อะไรเราไม่ใช่ถั่วซะหน่อยมาคัดเลือกเราได้ไง
นั่นสิมาคัดเลือกเราได้ไงเราเป็น husky เราไม่ใช่ถั่ว
ผมรู้ว่ามันอาจจะยากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าผ่านไปได้เนี่ยคุณจะได้เข้ารอบต่อไป
Oh no ไม่ลองเราห้ามหล่นเข้าไปในรูนั่น
โอ้โน
Oh no มันดูดเราเข้าไปในรูพี่หรอก
เราจะต้องผ่านการทดสอบของไอ้กระรอกบ้าใน husky
นินนะจิงโจ้สไตล์
โอ้ no โอ้ no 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 no
เฮ้ยพี่ลอง easy ว้าวพี่ลองหมาทะลุเข้ามาในชั้น
แบบ เอ้าจริงด้วย husky นี่ไง
เฮ้ยไม่มีใครเห็นแล้วเจ้ยพี่ลองเขาโยนถั่วใส่เราด้วย
แก๊งกระรอกปลาถั่ว husky
โอ้ยพี่ลองหมาบาดเจ็บ
แก๊งกระรอกปลาถั่วและแถมเรายังโดนดูดหลุมดำอีก
เราต้องหลบถั่วไปด้วยแล้วก็ห้ามหล่นรูด้วยพี่ลอง
ทำไมมันยากจังวะเนี่ย
ว้าวพี่ลองหมาเลือดเหลืองแล้ว
โอ้โอ้ no husky ฉันตามแกไปเด็ดๆ no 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 ทำไมมันเล็งแม่นจัง
เจ๊จบแล้วการคัดเลือกสุดโหดหินโอบหมาเกือบตัวแย่พี่ลอง
ในที่สุด
พี่ลองดูเลือด husky
พอกันเลย husky ก็ลองให้เด็กๆทุกคนผ่านหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปกันห้องต่อไปเลยตามผมมาเลยครับ
ว้าวนี่มันห้องอะไรขาวโพลน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องทดลองขาวของผมเองครับ
มันคือห้องอะไรอ่ะ
ห้องนี้เอาไว้ทดลองผลิตหนังหมาเอ้ยไม่ใช่ครับพูดผิดเอาไว้ทดลองต่างๆมากมายเลย
ว้าวตรงนี้มีคอมพิวเตอร์ด้วยพี่
ทุกคนโชคดีมากเลยครับที่ได้เข้ามาที่นี่เนี่ยอยากจะช่วยผมทดลองอะไรบางอย่างหน่อยไหมล่ะครับ
ว้าวได้เลยหมาชอบการทดลอง
เราจะช่วยยังไงดี husky
เช็คอิน
ก่อนอื่นช่วยผมเปิดคอมหน่อยได้ไหมครับผมเปิดคอมไม่เป็น
นี่มันห้องแลบของคุณไม่ใช่แล้วคุณเปิดคอมตัวเองไม่เป็นได้ไง
พอดีช่วงนี้คอมมันแบบมีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยอ่ะเด็กๆช่วยกันเปิดหน่อยสิครับ
เนี่ยกระทืบกระทืบเดี๋ยวก็หาย
ก็ได้วะ husky มาช่วยก็เปิดคอมก่อนเผื่อเขาจะแสดงอะไรให้เราดู
ทำยังไง
เหมือนจะเป็น puzzle husky
เจ้ย โอ้เราต้องเอารูปไปประกอบพี่เหรอ
อ๋อนี่ไงจับคู่รูปให้มันเหมือนกัน
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม
มันจะไปยากอะไร
เฮ้ย husky อย่างเราชำนาญเกมแบบนี้อยู่แล้วพี่เหรอเรานั้น IQ 800 ล้าน
ฉันเสร็จแล้ว husky เย้
เสร็จเรียบร้อยเจ้ยพี่เรามีเพื่อนตัวแย่ไป2 คน
โอ้ no
เก่งมากเลยเด็กๆที่ช่วยผมเปิดคอมได้เอาละครับตอนนี้ผมจะโชว์เครื่องเลเซอร์ของผมให้ทุกคนได้ดูเป็นลูกกระตูนลูกกระตากัน
ว้าวพี่ชายคนนั้นเขาชุบชีวิตขึ้นมาได้ด้วยพี่เหรอ
ว้าวแสดงว่าเขาเติม Robux
เลเซอร์เนี่ยอะไรหน้าตามันดูแปลกๆนะพี่เหรอ
แต่มันก็ดูเจ๋งดีนะ husky
สัญชาตญาณของ husky รู้สึกได้ว่ามันดูแปลกๆ
รอสักแป๊บนะครับเดี๋ยวผมตั้งค่าเลเซอร์สักเล็กน้อย
มันมีเลเซอร์ตั้ง2ชั้นด้วยพี่แล้วมันคืออะไร
ฉันจะไปรู้เหรอฉันมาพร้อมแกเนี่ย มันกดยังไงวะไอ้ตุ่มเลเซอร์เนี่ยแป๊บหนึ่งนะเด็กๆรอแป๊บหนึ่งนะผมขอแบบ ยังไงวะเนี่ยฮะ
โอ้ no มันกลายเป็นเลเซอร์แดงแล้วพี่เหรอ
อ้าวไอ้วงกบไอ้วิลลี่วงกบยังไงเนี่ย
เด็กๆรอสักครู่นะครับผมกำลังแก้ไขอย่างเร็วไวเลยทีเดียว
แก้ด่วนๆเลยพี่ชาย
เล็กน้อยยังไงวะเนี่ย husky เลเซอร์จะตีหน้าอยู่แล้วเนี่ย
พี่ชายรีบแก้ไขมันเร็วเข้า oh no มันเร็วขึ้นด้วยพี่เหรอ
อ๋อเนาะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับผมกำลังซ่อมอยู่
มันเปิดคอมยังไม่เป็นเลย husky แกคิดว่ามันจะซ่อมเป็นไหมเนี่ย
Oh no มีเลเซอร์เพิ่มงอกมาอีกอันพี่ล็อกจะเลยเหรอ
เราไม่น่ามาตั้งแต่แรกเลยวะไอโรงงานนรกเนี่ย
ก็เขาบอกว่าคนที่โชคดีจะได้ของรางวัลน่ะ
คนโชคดีไม่มาเอาตัวรอดแบบนี้หรอก
ว้าวพี่เรากำลังจะ
โอ้โน husky กำลังจะ
เจ๊ผู้หญิงข้างๆแล้วก็กำลังจะ
สู้ชีวิตเว้ยสู้ชีวิตเว้ย
สู้ชีวิต
ไม่ยอมหรอก
กลายเป็นเกมโดดหลบเลเซอร์ซะงั้นกะเข้ามากินช็อกโกแลตฟรีอะไรวะเนี่ยชีวิต
พี่ชายยังซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอ
อีก5 วิเท่านั้น husky
หมากระโดดจนจะเป็นกระต่ายแล้วนะ
เครื่องกำลังจะพังแล้ว
No no มันยังไม่หายละเบล
Oh no
เจพี่เรารอดแล้ว
คุณพระช่วยขอโทษด้วยทุกคนเด็กๆทุกคนเป็นอะไรไหมเนี่ย
หมาไม่พอใจหมาต้องการจะกลับบ้านนิ้นนะเครื่องห่วยแตกมากกระทืบกระทืบกระทืบเข้าไป
เด็กๆทุกคนใจเย็นๆก่อนนะฟังผมก่อนนะผมอธิบายได้เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป
มาแก้แค้นก่อนพี่
ทำอะไรอ่ะ
เช็คอิน
<laughs>
พี่ชายปล่อยเราออกไปเร็วเข้า ว้าวนี่ไงผู้ปกครองมารับเราแล้วอันไหนผู้ปกครองฮัสกี้
นี่ผู้ปกครองหรือแก๊งมาเฟียมัน <laughs> ในพ่อเรา
ลูกพี่คนไหนแม่เรา
husky แล้วแม่เราอยู่ไหน
ว้าวพ่อแม่เราจะฟ้องด้วยพี่ร็อคสุดยอดไปเลยเราจะไปแจ้งตำสนวดแจ้งจับคุณ willy wonga
และแล้ว willy wonga ก็ถูกจับ และติดคุกเป็นเวลา7 ปีคริสต์มาสนี้ก็เลยไม่มีช็อกโกแลตขายอีกต่อไป
ไม่เป็นไรพี่ร็อคมายังเหลือช็อกโกแลตมิสเตอร์บี
<laughs>
จบบริบูรณ์
จบแล้วล่ะ
ได้แล้วฮะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
husky ฉันแอบจิกช็อกโกแลตออกมาเต็มเลยอะแต่ถ้าเราไปขายตอนนี้เราจะได้ราคาพิเศษเพราะมันเป็นรุ่น Limited Edition มันไม่มีผลิตอีกแล้ว <laughs> ร่ำรวย
ร่ำรวย